สวัสดีครับ จากศรีราชาคอนไซน์นะครับ คลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ตอบคำถามนะครับ ที่ถามมาจากคอมเมนต์ในช่อง YouTube ของเรานี่เองนะครับ คำถามก็คือเขาอยากจะทราบว่าเจ้าตัวเนี้ย นะ SPENDER TC-245PMR เนี่ย เขามี วิธีการอย่างไรนะครับ ในการที่จะใช้งานการ เรียก call ก็คือเหมือนกับว่าพอเรา ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ จากคอมเมนต์อ่ะ คือเขาต้องการให้มีสัญญาณเรียกไปที่ อีกตัวหนึ่งอ่ะ ให้มีเสียงเรียกก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาสอบถามมาว่ามันมีวิธีการไหนที่จะทำได้ไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าก็ลองเล่นดูนะครับ <coughs> พอดีเขาถามมาตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าร้านปิดวันอาทิตย์ก็คือเป็นเมื่อวานของวันที่อัดวันนี้นะครับ วันนี้ร้านเปิดแล้วก็เลยรีบมาดูให้เลยนะครับ ก็ลองเล่นอยู่พักหนึ่งก็เจอแล้วนะครับ ก็มีนะสำหรับรุ่นนี้นะมีอยู่นะครับ ก็คือ สามารถเรียกด้วยเสียงที่เราเลือกได้ประมาณไม่กี่เสียงหรอกนะให้ไปดังที่เครื่องรับเครื่องอื่นได้นะครับทำอย่างไรเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยมาดูที่เจ้าตัว ที่เราจะส่งสัญญาณไปก่อนนะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ย เราก็ต้องกดคีย์แล้วก็พูดถูกไหมฮะ ก็ต้องกดคีย์ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะได้ยินเสียงเรานะครับ แต่ว่าเขาต้องการให้มีเสียงแบบอิเล็กทรอนิกส์อะไปดังที่อีกตัวหนึ่งก่อนนะครับ บางทีเขาอาจจะจุดประสงค์ก็คือ เสียงพูดเนี่ย เสียงคนพูดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้ยินนะครับ เลยต้องการให้มีเสียงกริ่งเสียงอะไรสักหน่อยก่อน แล้วค่อยพูดนะครับ จุดประสงค์ของเขาก็น่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะ ในเมื่อเขาถามมาเราก็จัดให้นะครับ วิธีการก็คือเรากดเข้าไปในเมนูก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้หาเมนูที่ ชื่อว่า call นะครับในกรณีนี้ก็อยู่ในเมนูที่ 27 นะครับ แล้วก็จะมีชื่อเมนูว่า call นะครับ ในตำแหน่งเริ่มต้นเลยเนี่ยขออภัยนะครับ ในตำแหน่งเริ่มต้นเลยเขาจะอยู่ที่ off นะครับจะอยู่ที่ off off เนี่ยมันก็คือปิดการใช้งานอยู่ เราก็มาเลือกก่อนว่าเราจะเอาเสียงอะไรนะครับตัวอย่างเช่นเสียงที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นเสียงนี้นะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ก็มีให้เลือก5เสียงนะครับ สมมุติว่าเสียงนี้แล้วกันนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใช้ได้แล้วกด PTT ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราเลือกคอแล้วเรากดคีย์ไปธรรมดานะครับ มันก็จะยังไม่มีอะไรนะมันก็จะเป็นการพูดคุยธรรมดาเฉยๆถ้าเราต้องการให้เสียงที่เราเลือกเมื่อสักครู่เนี้ย มีการปล่อยเสียงออกไปหาที่ปลายสายด้วยนะครับหรือว่าเครื่องที่รับทุกตัวเลย นะเราต้องกด ตัวนี้ กดฟังก์ชันหนึ่งครั้งให้ตัว S มันขึ้นอยู่ตรงนี้เลยแล้วเราค่อยกดคีย์ นะครับ มันก็จะ ดังที่ตัวมันเองก่อนหนึ่งครั้งเพื่อให้เจ้าของเครื่องเนี้ยรับรู้ว่าเราอะได้ทำการกด ส่งสัญญาณไปแล้ว เสร็จแล้วอีกสักประมาณวิหนึ่งอ่ะมันก็จะไปดังที่เครื่องรับทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่นะ กดฟังก์ชันหนึ่งครั้ง นะแล้วก็กดคีย์ นี่สังเกตที่สัญญาณรับตรงนี้นะครับบางทีเครื่องมันใกล้กันเราอาจจะงงนิดนึงสังเกตที่สัญญาณรับของเครื่อง ICOM เนี่ยจะมีขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูสังเกตที่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกทีนึงนะกดฟังก์ชันหนึ่งครั้ง พอผมกดคีย์ปุ๊บเนี่ยมันจะดังที่ตัวมันเองก่อนแล้วถึงจะมาดังที่เครื่องอื่นนะครับ นะครับ ก็คิดว่า คลิปนี้ก็คงจะสามารถตอบคำถามในคอมเมนต์ของ YouTube ได้แล้วนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณครับ